สวัสดีค่ะจะอยู่ที่ สาม เค เอ็น พี ยนตกิจ สาขาสามโคกปทุมค่ะ ที่นี่นะคะจะเป็นแหล่งรถตู้ที่ใหญ่ที่สุดในย่านปทุมเลยค่ะ ก่อนอื่นฝากกดติดตาม กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะมีอัปเดตรถตู้สวยๆแต่งใหม่ ทั้งแบบ วี ไอ พี และเดิมๆ มาให้ชมกันทุกวันเลยค่ะ คุณลูกค้าสนใจนะคะ สามารถเข้ามาทดลองขับ มาดูรถจริงนะคะ ได้ที่เต็นท์ได้ทุกวันค่ะ ไม่มีวันหยุดนะคะ คุณลูกค้าสามารถนัดหมายได้ก่อนหรือว่า ติดต่อมาตามเบอร์ที่ลงไว้นะคะ เพื่อขอ location นะคะ หรือว่าปรึกษาเรื่องเอกสารหลักฐานในการซื้อนะคะ ยินดีมากๆเลยค่ะ คุณลูกค้าติดต่อมาได้ตลอดเวลาเลยนะคะ คันที่จะแนะนำในวันนี้นะคะ เป็น Toyota Commuter ปี สองพันสิบสี่ เครื่อง สามพัน สีเทาเกียร์ธรรมดาค่ะ คันนี้บอกเลยนะคะว่านางฟ้ามากๆนะคะ สวยมากเลยค่ะ เพราะว่าไมล์น้อยนะคะ ไมล์น้อยด้วยนะคะ แล้วก็แต่ง วี ไอ พี เต็ม เดี๋ยวเราพาชมกันเลยค่ะ นี่เลยนะคะ ด้านนอกนะคะ ก็ออปชั่นครบๆกันเลยนะคะ สเกิร์ตรอบคัน อุปกรณ์ต่างๆนะคะ ใหม่มากนะคะ นี่ค่ะ รถสวยค่ะ คันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ นี่เลย ด้านหน้านะคะ รถเดิมๆเลยค่ะ รอยแต้มสี รอยซีลยางยังอยู่ครบทุกจุดค่ะ ฝากระโปรงเดิมๆค่ะ คุณลูกค้าท่านใดที่ อยากได้ปีที่ไม่สูงมาก แต่เป็นเครื่อง สามพัน นะคะ ปี สองพันสิบสี่ คันนี้เลยค่ะ กระจกครอบนะคะ ครอบกระจกมีไฟนะคะ มือจับพร้อมถาดนะคะ สามชิ้นค่ะ นี่นะคะ แผงประตูหุ้มหนังทั้งสองด้าน ผ้าม่านรอบคันค่ะ แม็กขอบ สิบเจ็ด ยางใหม่ เดี๋ยวพาชมห้องเครื่องค่ะ ซุ้มล้อนะคะ ไม่มีรอยเลยค่ะ แผงพาเลทนะคะ นี่ เครื่องดีเครื่องแน่นค่ะ สภาพเครื่องยนต์ดีมากๆเลยนะคะ ใช้งานน้อยค่ะคันนี้ ถึงจะเป็นปี สองพันสิบสี่ นะคะ แต่การใช้งานน้อยมากๆ เบาะนะคะ คันนี้จะเป็นโทนสีฮุนไดตัดกับครีมอ่อนค่ะ ทรงปั้นมิกกี้เมาส์ ด้านบนนะคะ จะเป็นแผงควบคุมระบบไฟการทำงานทั้งหมดของตัวรถค่ะ มีปุ่มปรับระดับไฟ ปุ่มควบคุมอุณหภูมิแอร์ แล้วก็ทีวีจอสไลด์ ไฟด้านหน้าสว่างมาก มีหิ้งเก็บของเล็กๆอยู่ด้านบนค่ะ เครื่องเล่นเป็นจอ Android อรองรับนะคะ YouTube Wi-Fi ค่ะ ขนาด สิบ นิ้วเลยนะคะ จอไซส์ใหญ่มาก ชุดแต่งนะคะ เป็นบันไดมีไฟค่ะ เป็นประตูดูดแล้วนะคะ ปิดเบาๆก็สนิทค่ะ ปูพื้นใหม่ นี่นะคะ เบาะคู่หน้าจะมีตีปิดให้ด้วยค่ะ เพิ่มความสวยงามนะคะ ปูพื้นใหม่ค่ะ คอนโซลแบบใสนะคะ เป็นอะคริลิกนะคะ ครอบ power อยู่ด้านใน คอนโซลนี้ก็สามารถนั่งได้นะคะ มีที่วางของ วางแก้วนะคะ ภายในหุ้มหนังรอบคัน นี่เลยนะคะ ที่ชาร์จนะคะ จุดชาร์จ ยู เอส บี มีทั้งหมด ห้า จุดเลยค่ะ รอบคัน ประมาณอย่างดีเลยนะคะ รอบคัน คันนี้เราลงเป็นเบาะสี่แถวนะคะ เน้นพื้นที่ในการใช้งานค่ะ นี่เลย ไว้รับส่งผู้โดยสารนะคะ หรือว่าจะใช้ในครอบครัวนะคะ กรณีที่มีสมาชิกเยอะๆนะคะ เบาะสี่แถวนี้ก็ตอบโจทย์มากๆค่ะ นี่ค่ะ จุดชาร์จนะคะ มีรอบคันเลยค่ะ ถึง ห้า จุดเลย อำนวยความสะดวกให้กับคุณลูกค้านะคะ นี่ค่ะ สี่แถวนะคะ สิบสอง ที่นั่งค่ะ หลังคา วี ไอ พี อันนี้เป็นลายปลาคาร์ฟค่ะ หลังคาแต่งใหม่นะคะ สามารถปรับระดับไฟได้ถึง เจ็ด สีเลยค่ะ เราจะมีรีโมทให้นะคะ ให้คุณลูกค้าปรับเองได้ตามความต้องการเลยค่ะ ทีวีจอสไลด์ไฟฟ้า ยี่สิบสี่ นิ้วนะคะ มีลำโพงกลาง ลำโพงแหลมนะคะ เพิ่มความคมชัดให้กับระบบเสียงค่ะ ครบมากๆค่ะ ครบมากๆเลยนะคะ ราคาก็ไม่แรงด้วยนะคะ คันนี้ เดี๋ยวพาชมรอบคันค่ะ สเกิร์ตด้านหลังเป็นสเกิร์ตแบบมีไฟ ดาบท้ายยาว พร้อมกับกล้องถอยนะคะ กล้องมองหลังค่ะ ครบมากๆเลยนะคะ คันนี้ก็เป็นป้ายฟ้าตั้งแต่แรกค่ะ ลงเป็นตู้ซับอะคริลิกดอก สิบ นิ้ว นี่นะคะ คันนี้เป็นเบาะสี่แถว เบาะคู่สุดท้ายนี่สามารถพับเก็บได้นะคะ เพื่อวางสัมภาระพับเก็บเข้าด้านข้างได้ค่ะ ระบบไฟจากด้านหลังนะคะ สวยงามมากค่ะ แอร์ไมโครบัสใหม่ทั้งคัน พร้อมใช้เลยนะคะ คุณลูกค้าสามารถดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ใต้คลิปค่ะ จะมีลงรายละเอียดไว้นะคะว่าราคาเท่าไหร่ผ่อนเท่าไหร่ดาวเท่าไหร่ค่ะ คันนี้สวยมากค่ะ การใช้งานก็ไม่เยอะนะคะ ประตูมีไฟวิ่งด้วยค่ะ เนี่ยค่ะ รถเดิมๆเลยค่ะ ไม่มีอุบัติเหตุนะคะ การใช้งานนะคะ แปดหมื่นห้าพัน เท่านั้นเองนะคะ การใช้งานน้อยมากค่ะ เมื่อเทียบกับปีรถนะคะ ถือว่ารถอยู่ในสภาพที่เครื่องยนต์ดีมากๆนะคะ สภาพดีค่ะ เป็นอีกคันหนึ่งที่พร้อมใช้นะคะ คุณลูกค้าสนใจสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ หรือคลิกที่ไลน์ลิงก์อัตโนมัติ เพื่อขอรูปเพิ่มเติม เดี๋ยวส่งรูปพร้อมรายละเอียดให้ชมอีกครั้งหนึ่งได้ค่ะ